การเดินทางของ The Kingdom นะ
ฮะ
เราเดินทางกันมาแบบไกลมาก ผมว่าเราเดินทางกันมาได้ขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่พวกเราสี่คนเท่านั้นนะ
ครับผม
มันคือตัวของผู้ชมทุกคนด้วย ขอบคุณมากจริงที่เดินทางมาเจอกันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พวกคุณทำให้ทุกโชว์มันพิเศษขึ้นหมดเลยอ่ะ บวกกับความตั้งใจของพวกเราในวันนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมว่าเราจะมีคอนเสิร์ตในสเกลนี้ มีความอันตรายมากมายเหล่านี้
ไม่ใช่
ไม่นี่มีกระเช้ามี
อ๋อ อ๋อความอลังการอลังการ
production production ความอลังการ
อ่าความอลังการ
หรือแม้แต่ทางทางเดินที่มันเป็นตัว X เข้าไป
ครับผม
กว้างขนาดนี้
ครับ
ไม่ได้เลยเราจัดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์
ครับผมอันนี้ก็พูดถูกอันนี้ก็ก็ถูก
นั่นคือ นี่นี่ส่งให้สวย ๆเลย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ทุกอย่างต้องใช้เงินครับไบร์ทและไบร์ทจะเป็นคนแรกที่พูดถึงเม็ดเงินเหล่านั้นที่เขาลงทุนกับพวกเรานะครับ
ขอบคุณเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ท่านแรกครับผม The Concert Application ครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าครับ ขาดคนนี้ไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเขาผมจะไม่อุ่นใจในการทำงานวันนี้ ขอบคุณไทยประกันชีวิตครับเมืองไทยประกันชีวิตนะ
ขอบคุณ Laureate ครับ แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับผม
ขอบคุณนะครับ Full Moon ครับ The Mountain King นะครับ แล้วก็ Walco นะครับ
ครับผมขอบคุณ Spotify ครับ Major Cineplex ครับ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ครับผม สุดท้ายครับผม Lido Connect ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆที่จัดงานนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณ Love Is ครับ
เย้
ขอขอบคุณ Music Move ครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้พวกเราทั้งสี่คนได้มารวมตัวกันในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้ครับ ขอบคุณไทม์ไทยครับผม
คม คมคมทุกคนคมเลยนอกเหนือจากแขกรับเชิญนะครับ ต้องขอบคุณคนที่เป็นเสียงประสานให้พวกเราทั้งหมดเลยในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ รบกวนทุกคนนะครับ ส่งเสียงกับทีมพี่ๆนักดนตรี แล้วก็นักดนตรีทุกๆท่านนะครับ ทั้งฝ่ายเสียงด้วยนะครับ พี่โน่พี่บอสนะฮะด้านหลังมีพี่แชมป์พี่หมีนะครับ น้องพุทธพี่นัทนะครับ พี่โจ้ด้วยนะครับ ส่งเสียงให้พวกเขาหนึ่งทีเบื้องหลังของพวกเรานะครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเลยนะครับผมนะฮะทั้ง control เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทั้ง
ครับ
production เสื้อผ้า choreograph แล้วก็คนที่ทำงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยครับผมก็ส่งเสียงพวกเขาอีกทีนึงครับผม
คุณครูที่สอนเต้นนะ production จากทีมฮุยนะครับ ส่งเสียงให้เขาหนึ่งทีนะฮะ อะไรอะไรที่พี่เลนพี่เลนนี่คือพวกเขาทั้งนั้นเลยนะฮะ
ไม่รักไม่ต้องนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่นั่นแหละ นั่นนั่นคือความพิเศษแล้วผมว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้เราเห็นภาพในแต่ละคอนเสิร์ตชัดมากที่สุดอะ
ครับ ครับผม
และเป็นจิ๊กซอว์ที่ผมว่าชิ้นใหญ่และสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือตัวของคนดูทุกๆคนนะครับ ที่สละเวลามาเจอพวกเราวันนี้ครับ มันคือตัวพวกคุณตั้งแต่วินาทีแรก และวินาทีต่อไปด้วย ขอบคุณมากๆที่เดินทางมาเจอพวกเราทั้งสี่คนนะครับ
เออคือผมเห็นสคริปต์แล้วมันมันจะมันจะหมดแล้วผมก็รู้สึกใจหายทุกทีแล้วมันก็รู้สึกแบบทุกครั้งที่จบคอนเสิร์ตจะมีความรู้สึกแบบนี้แล้วก็ยิ่งยิ่งเราซ้อมด้วยกันมาสี่คนมาตลอดเราใช้เวลาร่วมกินหลับนอนด้วยกัน
พยายาม คือเรานอนด้วยกินก็พอ
พอกินนอนกินหมายถึงว่า
ใช่เราเราก็นอนคนละห้อง
ใช้ชีวิต
ใช่ ผมพยายามจะไม่ซึ้งไงผมไม่อยากร้องไห้
พวกคุณมีแว่นไงผมร้องไห้นี่เขาเห็นเลย
อืม
ใส่ด้วยเหรอ
พี่โจ๊กโซคูลปะเนี่ย คุณขึ้น
ผมเลย
ไม่ไม่ผมไม่นะอ่ะนี่ไหนๆเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะอาจจะนานหน่อยนะทุกคนนะ
ครับผม
แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้พูดแบบความรู้สึกแบบเต็มที่ของพวกคุณเลย
อืม ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากทอยก่อนเลยครับ
เฮ้ยจะส่ง
คือจริงๆแล้วอะคือคือผมผมเป็นคนแบบผมผมว่าผมผมพูดเยอะมากเลยคือแบบว่าคือจริงๆผมแบบว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเลยอะแต่ว่าเฮ้ยผมผมรู้สึกว่าคือคือความจริงอะผมผมจะเลิกผมจะเลิกทำเพลงแล้วแต่ว่าผมว่าผมว่าแฟนคลับรู้คือผมไม่ได้อยากทำเพลงต่อแล้วแต่ว่าผมได้มาคอนเสิร์ตนี้ผมรู้สึกว่าพวกคุณแม่งแบบว่าทำให้ผมอยากทำเพลง ประมาณประมาณนี้ครับ
ห้องน้ำขาดนักร้องเอาพวกกูไปก็ได้
ที่ที่
นั่นคือความรู้สึกทอย
เป็นเจฟต่อเลยครับ เห็นมันเอ่อมาแล้ว
ยังไม่พร้อมไปทางนู้นก่อนแล้วกัน
ประเด็นประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอตัวร้องยากสุดอะไปคนแรกเลย แล้วที่เหลือเนี่ย
แล้วไม่ แล้วไม่เอาอะไรแล้วด้วยตอนนี้
อืมเอามานี่มานี่มายืนมายืนข้างกูดีกว่า
ครับ
ด้วยกันด้วยกันอ่ะบายบายบายก่อน
ครับ เป็นผมเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่ได้นึกอะไรกับผมเลยตอนนี้ผมโอบเพื่อนก่อน
เอิ่มอยากขอบคุณหลายคนเลยครับ เริ่มจากขอบคุณเอ่อพี่ๆทีมงานแล้วกันที่แบบให้โอกาสผมมายืนร่วมเวทีกับพี่ๆทั้งสามคนตรงนี้ผมมีความสุขในทุกๆ moment ที่ได้ทำงานด้วยกันผม appreciate กับสิ่งนี้มากๆ ขอบคุณจริงๆ ที่ให้ของขวัญอันนี้ในชีวิตของผมครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนครับ ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนเขาแบบว่า ผมมาทำงานแบบมีมีความรู้สึกเป็นน้องน้อยมากเลยที่นี่รู้สึกเป็นแบบตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กนิดตัวแค่นี้รู้สึกอย่างนี้เลย แต่ว่าพอมาเจอทุกคนทุกคน cheer up มากๆ ทุกคนแบบว่าต้อนรับแล้วก็ spoil <laughs> สุดๆเลย ขอบคุณพี่ๆสามคนจริงๆที่ทำให้อะไรที่มันควรจะยากกว่านี้มันยากน้อยลง ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เอออย่างที่พี่นนท์บอกครับ คอนเสิร์ตมันไม่สมบูรณ์หรอกถ้าเกิดไม่มีคนดูที่เข้ามาเติมเต็มทุกๆโชว์จริงๆ ขอบคุณทุกเสียงร้องทุกการโบกมือทุกอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้แบบพวกเรามีกำลังใจแล้วก็มีความสุขในการ perform ต่อไป ขอบคุณพวกคุณจริงๆครับพวกคุณแม่งโคตรสุดยอดเลยครับเอ่อร้องผิดร้องพลาดบ้างขอโทษจริงๆ ผมแบบเต็มที่มากๆเลยขอโทษจริงๆที่ทำให้ใครเสีย
ปกติ
ครับแต่ว่า
ผิดกับทุกคนคนเนี้ย
แต่ว่าผมจะร้องเพลงต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ขาดนักร้องอยู่ป่ะเจฟก่อนไหมผมต้องพูดในเชิงผู้จัดด้วย
อ๋อครับผม
หนักเลยทีนี้ในหูก็พูดในเชิงผู้จัดด้วยอ่ะเอาเจฟความรู้สึก
เอ่อ เออ
อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องสบตากูก็ได้อ่ะ
คือ โอเค
อืมอ่ะยังไงสิ ไม่ต้องรีบคนคนดูไม่ได้รีบกลับบ้าน
ก็คือคือจริงๆจริงๆรู้สึกว่า <coughs> การที่เราได้มาสี่คนเนี่ย ก็ถือว่าแบบทุกคนแบบ fulfill passion ในตัวผมมาก เวลาการที่ได้เห็นได้การได้ซ้อมทุกคนอะไรเงี้ย ผม มีความสุขมาก ทุกครั้ง ครับผมที่ได้ได้ซ้อมดนตรีกับทุกคนมัน แล้วนี่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะที่ ได้ยินสี่คนนี้แล้วก็ คือ ผมเห็นแบบ ไบร์ทแม่งมี passion มากเข้ามาห้องซ้อมทุกครั้งก็แบบเฮ้ยพี่แม่งนัดห้องซ้อมด้วยก็แบบไปนัดท่อนกันอะไรเงี้ยตลอดแล้วก็ passion ไบร์ทแม่งแบบ เยอะมากๆผมเห็นทอยแล้วทอยบอกว่าทอยบอกเลิกทำเพลงแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบ เชื่อเพลงแม่งโคตรดีอะ
ใช่ไหมครับ
ผมบอกว่าทอย มึงทำเถอะกูจะฟังมึงเอง
ผมด้วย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 
แล้วก็นนท์นะฮะ เวลาที่ dead air เงียบๆเนี่ยหันไปหานนท์เลย จะเป็น safe zone ที่ดีมากๆรู้สึกว่าการได้ขึ้น stage กับทุกคนมันอุ่นใจจริงๆแล้วก็หันไปหาใครก็มี energy กลับมาเสมอ สุดท้ายผม ขอบคุณจริงที่ ส่ง energy ให้กันแล้วก็ทำโชว์ที่ดีมากๆออกมาหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย ครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับทุกที่นั่งไม่ว่าจะเป็น ด้อม จากคิงไหน วันนี้ทุกคนส่งเสียงกรี๊ดให้ทุกคนมัน energy มันดีมากขอให้ทุกคนมี ความสุขเสมอ กลับบ้านไปอย่าลืมนวดคอด้วยน้ำอุ่นด้วยนะครับ อย่างที่บอกเลยก็คือ วันนี้เราไม่ได้ขึ้นในคอนเดี่ยววันนี้เรามีคอนหมู่ พวกคุณ ทำตามความฝันของพวกคุณ เดี๋ยวพวกเราทำตามความฝันของพวกเรา แล้วเจอกันในผลงานนะครับ
กูไม่รู้จะพูดอะไรมึงไม่เหลืออะไรให้กูพูดเลย
กูนึกว่ามึงซึ้งอ่ะ
ซึ่ง คือ
ขอเป็นโนริมมาใหม่ได้ไหม
อันนี้ผมเลยเหรอ โอ้โหกดดันชิบเป่งเลยอะ คือ ผมเนี่ย เปลี่ยนคีย์ใส่กูด้วย คือผมเนี่ยเป็น ก็คือบ้านของ Love East แล้วก็ Music Move เนาะเราร่วมจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา แล้วก็ ผมเนี่ยก็น่าจะเป็นสมาชิกคนแรกเลยของคอนเสิร์ตครั้งนี้ เพราะว่าอาจจะด้วยอยู่ในเครือของเจ้าบ้านก็คือ Love East ด้วยนะครับ ผมมาเห็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมอยากเอาเพื่อนๆที่เราสนุกมาด้วยกันอะ มามาแบบมาอยู่ด้วยกันในวันนี้ มาเจอแฟนๆของพวกเขา ว่าเป็นยังไงบ้าง ผม ในที่นี้เนี่ยผมเนี่ยสิบสองปี ผมเดินทางในวงการมา แล้ว ผมก็มี goal มากมายเลยในในก่อนหน้านี้ที่อยากจะไปแต่ว่า เมื่อมันอยู่ไปได้ไม่นานแค่ช่วงนึงผมรู้สึกว่าเป้าหมายของผมเลยคือการที่ ผมจะ support เพื่อนยังไงได้บ้างในสิ่งที่ผมมีอะไรเงี้ย วันที่เราเลือกคนกันมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย ไบร์ท ทอย เจฟ นนท์เนี่ย Kingdom มันจะเกิดขึ้น แล้วผมก็ เห็นว่าแต่ละคนน่ะ ตั้งใจมาก มี ทิศทางที่ตัวเองจะไป มีสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ เจฟเราจะเห็นมากในทุกย่างก้าว เจฟ ตั้งใจมากๆ ที่จะ reach มันให้ถึงแม้แต่แบบโน้ตเดียวที่บางทีมันไม่ต้องทำก็ได้ เจฟจะไปให้ถึง ในขณะเดียวกันไบรท์เนี่ยเขาก็มี goal ที่เขาอยากจะไปมากๆ อยากจะทำให้ได้มากๆ ในมุมของผมคือผม support เพื่อนได้ยังไงมาก แล้วผมก็ คอยดูเนี่ยสามคนเนี้ย มาตลอดเลยตั้งแต่ซ้อมวันแรก รวมไปถึงทอย ที่เดินเข้ามาแล้วผมเห็นเลยว่าทอยอ่ะ ตั้งใจมากเลยอ่ะ ไบร์ท โคตรขยันเลย โคตรแบบ พี่ เพลงนี้ไหมอย่างนั้นไหมเออถ้าผมจะร้องอันนี้พี่ร้องอันนี้ไหม ผมบอกอะไรก็ได้ไบร์ทมาเลยช่วยได้ ส่วนหนึ่งอาจจะด้วยผมอ่ะมีแผนที่จะเกษียณตัวเองอยู่แล้วเมื่ออายุสามสิบอะไรเงี้ย
อย่าเลย กูอีกปีเดียวเองอะ
ก็คล้ายๆทอยอ่ะ
ยังไม่อยากเกษียณอ่ะ
ไม่ต้องห่วง แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะ support พวกเขาเหล่านี้แหละ no matter what ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ สิ่งที่พวกเราทำกันมาสร้างกันมาจนวันซ้อมท้ายๆที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ ผมเห็นเลยเพื่อนๆเริ่มเครียดเริ่มกังวลเริ่มเหนื่อยอะไรเงี้ย ผมก็จะ พยายามทำให้ได้สุดจนวันหนึ่งรู้ตัวอีกทีแบบเรากลายเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วอะ เราไม่ใช่คนที่แค่มองพวกเขา แล้วจนมาถึงรอบสุดท้ายวันนี้เชื่อป่ะ โคตรดีใจแทนแฟนๆของพวกเราทั้งสี่คนเลยที่พวกเรา ทำอะไรที่ ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำยังไงเนาะ ว่าจะจะไปยังไงจะเริ่มยังไงคอนเสิร์ตจะจบยังไงอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่มันมีความหมายที่สุดคือการที่ มันต่อยอดเหตุผลที่ทำไมพวกเรายังทำงานอยู่ในเส้นทางนี้ ผมว่าคำตอบมัน ชัดมากที่สุดเลยอะ ก็คือจาก หมื่นคนตรงนี้มันมีแค่เหตุผลเดียวว่าทำไมพวกเราต้องหยุดตอนนี้วะ ในเมื่อเรามี เรามีพวกคุณเป็นปลายทางเป็นเป้าหมายอยู่เสมอ เพราะนั้น ในฐานะของผมเองที่ เป็นคนแรกอะ ผมรู้สึกว่าอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าถามผมว่าให้จัด Kingdom ไหม ผมก็จะบอกว่า ผมจะไป ตราบใดที่เพื่อนผมยังอยู่นะหมายถึงมึง
เฮ้ยทำไมพูด
หมายถึงว่า
กูยังอยู่กูยังอยู่
อยู่ด้วยมึงอย่าตลก
สิบปียังอยู่
โคตรเสียลุกเลยอะร้องไห้ นี่ นี่น่าจะเป็น ช่วงที่เราเปื่อยกันมากที่สุดแล้ว แล้วเพลงต่อไปนี่แม่งจะร้องยากชิบเป่งเลย
จริงๆเพราะฉะนั้นช่วยกันร้องนะครับทุกคน
นี่คือโชว์ที่พวกเราตั้งใจมากที่สุดกับพี่ๆทีมงาน อยากให้คุณ ร้องด้วยกันในช่วงเวลานี้เนี่ย ให้มันดังที่สุดเลยเท่าที่พวกคุณจะทำได้ได้ไหมฮะ นี่คือช่วงสุดท้ายของพวกเรา The Kingdom ครับรบกวนทุกคนด้วยนะครับ
นี้เธออยู่ไหน ที่ใจหายไปฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาไม่ให้ไปรักใคร ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะหายไปแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาให้ไปรักใคร
Tell you about something that we should be together. And it's someone that you just break me down forever. นึกถึงเธอตอนตื่นนอนในตอนเช้าตอนที่เก้านาฬิกาจนถึง Just find it every day for my heart and I wanna play and be you already.
Friends talking, trying to get it talking แต่เก็บให้แต่กลายเป็นคนอื่นแต่ได้จะเก็บให้มันนั่งลงพื้นพื้น
กี่ร้อนหนาวที่
แค่ข้างๆมีเธอ
จะมีรักว่าทาง ดูสวยงาม โชคดีได้มีเธอมีคนที่มันเดินด้วยกัน ก็ไม่มีใคร กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องไปเจอสักวัน ทำให้ระหว่างทาง ดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน ไม่มีใคร กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม
เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรัก ทุกๆอย่างลองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ระหว่างทาง ดูสวยงาม
ที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ
โชคดีได้มีเธอมีคนที่มันเดินด้วยกัน ใช่ให้ใครฉันที่ โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา What do you say ระหว่างทาง ดูสวยงาม โชคดีได้มีเธอมีคนที่มันเดินด้วยกัน เธอไม่อยู่นะ
จะเทให้ใครฉันจะอยู่ไหม
โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา What do you say ระหว่างทางมีแค่เธอ
กี่นานที่เราต้อง
จะไม่มีวันทำเธอ เสียใจ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พวกเรา The Kingdom ขอบคุณมากครับ ฝาก support พวกเราต่อในทิศทางต่อไปด้วยนะครับ
กลับบ้านปลอดภัยมีความสุขกันนะครับ มีความสุขครับผม
Yeah!